โอเคค่ะหลังจากที่เราได้ทำการเก็บตัวอย่างน้ำในภาคสนามมาเรียบร้อยแล้วเราก็จะเอาตัวอย่างน้ำเนี่ยมาเพื่อทำการจำแนก
เนี่ย
นะคะจำแนกว่าในเนี้ยมันมีสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กหรือสัตว์เล็กน้ำจืดอะไรบ้าง นะคะเราจะเทน้ำนะคะเราจะทำการเทน้ำ ที่เราเก็บตัวอย่างน้ำมาเนี่ย
เฮ้ยเยอะๆเลยเยอะๆเลย
ลงในกะละมัง นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะใช้ถ้วย ขนาดเล็กหรือถ้วยน้ำจิ้มเนี่ยค่ะพร้อมกับช้อน นะคะช้อนพลาสติกนะคะทำการ
เฮ้ยมีอะไรอ่ะ
ตักนะคะตัก สิ่งมีชีวิตขนาดเล็กเช่นเราเจอตัวนี้ เราเจอสิ่งมีชีวิตที่มันวิ่งไปวิ่งมาอยู่เนี่ยนะคะเราก็ทำการตัก ใส่ถ้วย นะคะใส่ถ้วย อย่างเช่นตัวนี้
อยากทำ ขอตักได้ไหมอ่ะ
นี่ได้ค่ะใบชาตักได้เลยนี่ค่ะ
เฮ้ยมันหนีอ่ะ
มันหนีเหรอคะโอเค
เฮ้ย
เป็นสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กไหนขอแว่นขยายหน่อยขอแว่นขยายป้าหน่อย
เย้
ทุกคนก็มีความสนุกสนานเบิกบานฤทัยนะคะโอเค
กลัว มันจะกระโดด
เดี๋ยวใบชาวางเอาไว้ค่ะใช่ตักชนิดตักออกมาเลยค่ะตักชนิดละ1ถ้วยใบชาตักอีกเลยค่ะแล้วป้าขอยืมอันนี้นะคะทีนี้เรามาดูกันว่าสิ่งมีชีวิตพวกเนี้ยมันเรียกว่าอะไรนะคะเราใช้แว่นขยาย นะคะเป็นเครื่องมือวิทยาศาสตร์พื้นฐานโอเคใบชาเก่งมากเดี๋ยวเราใส่นี้
มันหนี
นะคะ
จื้อ เอ้ย
ดูตัวนี้
กระโดด เอ้ยไม่รางวัล
โอเค
ตัวนี้
โอ้ตัวนี้ค่อนข้างชัดนะคะ
เอ้ยมันตักไม่ได้ เอ้ย
ค่ะเห็นไหมคะ เห็นเป็นตัวไหมคะ ตัวนี้นะคะก็คือ
เอ้ยมันตักไม่ได้ ไง เข้ามาแล้ว
เห็นไหมคะ นี่นะคะ ตัวนี้นะคะซึ่ง ตัวนี้เนี่ยลักษณะนะคะ
เยอะ มันไม่เข้า เมื่อกี้มันเข้าแล้ว เฮ้ยกลัว
โอเค ก็จะเหมือนกับตัวนี้ค่ะ พอเราเอามาเทียบคีย์แล้วนี่พี่นัทดูตัวเนี้ยเห็นไหมที่ใบชาตักได้เหมือนกันป้ากับใบชาตักได้2ตัวนะคะก็จะเหมือนตัวนี้เลยค่ะ เหมือนตัวนี้มองเห็นไหมคะ ก็คือเขาเรียกว่าตัวอ่อนชีปลาขาวเราอยากรู้ว่าตัวอ่อนชีปลาขาวเนี่ย
มันหนี
มีคุณสมบัตินะคะวงชีวิตมันเป็นยังไง นะคะแล้วมันบอกคุณภาพน้ำยังไงบ้างเราจะมาใช้คู่มือตัวนี้เราเรียกว่าคู่มือหาชื่อสัตว์เล็กน้ำจืดนะคะ นี่นะคะเราก็จะเปิดดูเลยค่ะเราจะเปิดดูที่สารบัญ แล้วก็เขียนว่าตัวอ่อนชีปะขาวหน้า15 นี่
เย้
นะคะตัวอ่อนชีปะขาวนี่ค่ะก็จะมาเจอตัวอ่อนชีปะขาวแบบนี้
มันหนี
นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมาดูว่า ตัวอ่อนชีปะขาวที่เราเจอนั้นหางสามแฉก นะคะมีขน
ไม่ได้
หรือเป็นขนนกเนี่ยอยู่ข้างๆลำตัวเราเรียกเขาว่าเป็นตัวอ่อนชีปะขาวว่ายน้ำ นะคะเป็นตัวนี้ลำดับที่7นะคะเดี๋ยวเราดูลำดับที่ 7 ตัวอ่อนชีปะขาวว่ายน้ำคือหน้าตาแบบนี้ค่ะ
เฮ้ยมันไม่
นะคะแล้วเขาบอกว่า สัญลักษณ์ของมันเนี่ยหน้ามันเป็นแบบนี้คือหน้าก็คือเป็นกลุ่ม J จุ่ม J ก็คือหน้าตาแบบนี้ไม่ได้หน้าตายิ้มหรือหน้าตาบึ้งนะคะ มันบอกถึงคุณภาพน้ำที่มีคุณภาพน้ำพอใช้ค่ะ โอเคนะคะเราก็จะทำการนะคะบันทึกผล นะคะในใบงานที่อาจารย์ให้ไปนะคะจะมีใบบันทึกผลว่าตอนนี้เราได้ตัวอ่อนชีปะขาวว่ายน้ำนะคะ2ตัวนี่ที่
เย้ได้แล้ว
น้องใบชาใส่มาให้นี่ค่ะเป็น2ตัว คือตัวอ่อนชีปะขาวว่ายน้ำเราจะทำการตรวจนะคะเช็ค นะคะเดี๋ยวเราถ้าเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เฮ้ยมันหนี
เราจะเทน้ำ
เฮ้ยมันหนี
เราจะเทน้ำใส่ในนี้นะคะแล้วก็เอาไปไว้ในที่เดิมก็คือเอากลับไปยังแหล่งน้ำธรรมชาติเหมือนเดิมนะคะ
มี เย้
โอเคค่ะ
ได้แล้ว
ตรวจสอบไปจนหมดนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำการตรวจประเมินคุณภาพน้ำกันค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ